โอ้โหนี่กล้วยไม้ อีกหนึ่งสายพันธุ์ดีนะเล็กผูกเกาะไว้กับต้นตะแบก เนี่ย ปีนี้ออกดอกมาแต่ว่า มันมันตายฮะดอกดอกมันฝ่อ นะน่าเสียดาย ดอกจะสีแดงสวยมากเลย และตอนนี้เขาเริ่มแตกหน่อขึ้นมาแล้ว เนี่ยแตกหน่อใหม่เนี่ยนี่มีหน่อใหม่เพิ่ม มันจะเป็นพุ่มสวย แต่ว่า เราต้องย้ายดีกว่า
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาดูกล้วยไม้ของน้าเล็กที่ผูกเกาะไว้กับต้นตะแบก ตอนนี้ มันเริ่มโทรมแต่ว่า มันมีแตกหน่อใหม่ขึ้นมา คือถ้าเราปล่อยไว้ ให้มันอยู่อย่างนี้มันก็ เกิดขึ้นได้แต่ว่ามันไม่ ไม่สมบูรณ์นะไม่โตนะ หรือว่าโตช้า น้าเล็กคิดว่าจะเดี๋ยวจะไปบูรณะใหม่ จะแกะจากตรงนี้นะเอาไป ใส่กระถางบำรุงใหม่ นะ เดี๋ยว วิธีแกะก็คือแกะง่ายๆเพราะว่ามันเปลือกของตะแบกเนี่ย มันร่อนหมดเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะ แค่ตัดเอาเชือกที่ รัดรอบไว้เนี่ยเนี่ยตะข่ายเขียวเนี่ย แล้วเราก็ยกออกทั้งกาบเลย ง่ายฮะง่ายไม่ไม่ได้ยุ่งยากอะไรแล้วก็ไม่ได้ ไปกระทบกระเทือนการเจริญเติบโตของ อ่า กล้วยไม้เนี่ยสักเท่าไหร่นะ ก็มีบ้างนะแต่ว่าไม่ไม่เยอะ เดี๋ยวเรา จัดการเลยฮะ น้าเล็กก็จัดการเอาออกมาแล้วนะโหรังมดทั้งนั้นเลย ก็อย่างว่าแหละ มดก็หาอยู่ตรงที่ มัน มีอะไรเป็นรังมันได้นะมันก็อยู่ ก็ไม่ได้ทำให้เขาช้ำอะไรมากมายนะ เดี๋ยวเราเอาไปบูรณะใหม่นะ ต้องดูก่อนว่าน้าเล็กจะไปปลูกใส่กระถางหรือว่าไปใส่ตอไม้ น้าเล็กก็เอามาจัดการใส่ กระถางใหม่นะแล้วก็ ใส่พวกกาบมะพร้าวสับ ลงไปด้วยนะ ข้างล่างเนี่ย เป็นมะพร้าวลูกเลยฮะนะแต่ว่าเราผ่าสับฉีก เพื่อที่จะให้มัน อุ้มน้ำนะ ให้มันเก็บน้ำไว้ให้เก็บความชื้นไว้ให้ กล้วยไม้ของเรานะ เดี๋ยวรากกล้วยไม้ก็จะนี่แหละฮะเกาะกับ ลูกมะพร้าวที่อยู่ข้างในนะ และข้าง รอบนอกเราจะเป็น กาบมะพร้าวสับนะใส่เข้าไปให้มันอยู่ได้ให้เวลาฝนตกมารดน้ำไปมันจะได้ชุ่มชื้น แล้วเขาก็จะอยู่ได้เนี่ยตอนนี้แตกหน่อมาใหม่เนี่ย หน่อได้หน่อใหม่ เนี่ย หน่อเล็กอีกหนึ่งหน่อสองหน่อรวมเป็นสามหน่อแล้วเนี่ย นี่แหละฮะ กล้วยไม้ของเราก็เริ่มเพิ่มปริมาณแล้วนะเดี๋ยวต่อไป ปีหน้าก็จะได้เห็นเป็นพุ่มสวยๆกันนะ เดี๋ยวนะเล็กก็จะเอาไปแขวนไว้ก่อน รวมกับกลุ่มของกล้วยไม้ของเล็กก็เอามาแขวนไว้เรียบร้อยนะอยู่ในโซนมีเพื่อนมีฝูงนะ
น้าเล็ก
ไม่เหงาแล้วนะ เนี่ย รดน้ำก็จะได้มี เนี่ยมีเพื่อนเห็นไหมฮะตอนนี้ ไอยเรศเนี่ยเห็นไหมราก เดินยาวแล้วนะเนี่ยฮะ รากเขาจะได้ไม่ได้ชัยลงข้างล่างนะเขาจะอยู่ข้างนอก ยิ่งรากใหญ่นะ ก็ หมายถึงว่าความสมบูรณ์ของเขาสมบูรณ์ของลำต้นของเขาความสมบูรณ์ของใบเขาเนี่ย เนี่ยรากจะบ่งบอกแล้วก็จะหาอาหารได้เยอะ นี่ฮะ เนี่ยก็เหมือนกันเดี๋ยว ต่อไปรากเขาจะใหญ่ขึ้นนะเพราะว่าเขามี สารอาหารให้นะมีความชุ่มชื้นนะ ก็รอชมกันต่อไปนะนี่ฮะ โซนกล้วยไม้ของน้าเล็กนะเริ่มเอามา บูรณะใหม่นะเดี๋ยวจะได้เห็นกล้วยไม้สวยๆกัน
เมื่อปลูกแล้วเราก็ต้องรดน้ำกันหน่อยอ่ะเนี่ยใส่คาถาไปด้วยงามงามงามนะจ๊ะนะขอให้
อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็ก
เติบโตรุจะเดินรุ่งเรืองงามงามงามเป็นไม้ประดับที่สวยงาม ให้กับน้าเล็กแล้วก็ให้โลกของเรา นี่รดน้ำไปด้วย ชุ่มชื้นชุ่มชื้น เนี่ยงามงามทุกต้นเลยฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็พามา ปลูกย้ายกล้วยไม้นะ น่าจะเป็นตระกูลแวนด้านะนะจำไม่ได้อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ